บรรยากาศเหรอคะก็คนเยอะดีค่ะ
เออ
ค่ะก็มาหลายบูธอยู่นะคะ
อืม
ก็มีก็ให้ความรู้หลายด้านอยู่ค่ะทั้งการปลูกทั้งผลิตภัณฑ์นะคะตั้งใจมามาดูเป็นแนวทางค่ะค่ะเพื่อได้ต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอาจจะเป็นเช่นปลูกอะค่ะหรือนำไปใช้อะค่ะ
อืม เออ
เตรียมไก่มาทั้งหมดร้อยแปดสิบ
จะพอไหมเนี่ย
ถามว่า เอาเหมือนปีเอาเหมือนสองปีผ่านมา
อ่า
สองปีผ่านมาก็ได้ร้อยแปดสิบ
บรรยากาศเหรอคะก็คนเยอะดีค่ะ
เออ
ค่ะก็มาหลาย บูธอยู่นะคะ
อืม
ก็มีก็ให้ความรู้หลายด้านอยู่ค่ะทั้งการปลูกทั้งผลิตภัณฑ์นะคะ ค่ะ
ตั้งใจ
คะ
จริงๆตั้งใจมาจะมาเที่ยวชมหรือว่าหาประสบการณ์หรืออะไรจะไปปลูกไหม
ตั้งใจมามาดูเป็นแนวทางค่ะค่ะเพื่อได้ต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอาจจะเป็นเช่นปลูกอะค่ะหรือนำไปใช้อะค่ะ
อืม เออ อืมมาจากไหนเลยฮะ
ค่ะ
มาจากไหนนะ
มาจากอุดรค่ะ
โอ้โหมันพักที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
เช้านี้ เช้านี้ย่างกี่ตัวละ
ย่างได้ไปสองเตาแล้วค่ะ
สองเตาละ
ค่ะ
เตรียมมาเท่าไหร่เนี่ย
เตรียมไก่มาทั้งหมดร้อยแปดสิบ
จะพอไหมเนี่ย
ถามว่า เอาเหมือนปีเอาเหมือนสองปีผ่านมา
อ่า
สองปีผ่านมาก็ได้ร้อยแปดสิบ
อ๋อ